สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมจะสอนทำแกงมัสมั่นไก่ถ้าพร้อมแล้วเริ่มลงมือทำได้เลยครับก็ใส่เม็ดผักชียี่หร่า ไฟใช้เป็นไฟอ่อนนะครับ แล้วก็คั่ว มาได้3นาทีนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วปิดไฟรอให้คลายความร้อนนะครับ บดรวมกันเรียบร้อยทำพริกแกงใส่หอมแขกกระเทียม ตะไคร้ขิงข่ารากผักชี มาซาล่าเม็ดผักชียี่หร่าที่ปั่นรวมกัน พริกผงอินเดียถั่วลิสงคั่วบดน้ำเปล่า เอาไปปั่นรวมกัน ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลางใส่น้ำมันเนย พอดูว่าน้ำมันเนยละลายแล้วใส่พริกแกงผัดพริกแกง ผัดพริกแกงมาได้10นาทีแล้วนะครับพริกแกงก็ใช้ได้แล้วเนาะให้คุณสังเกตนะ น้ำมันแยกจากพริกแกงและน้ำมันเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับพริกแกงเนาะแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วเราก็จะปิดไฟ จุดไฟใช้ไฟกลางจากนั้นใส่หัวกะทิ พอกะทิเริ่มเดือดแบบนี้นะครับเราก็จะผัด8นาทีนะครับตอนนี้กะทิแตกมันแล้วใส่พริกแกง จากนั้นก็ผัดพริกแกงกับกะทิ ใส่อบเชยลูกกระวานขาวใส่ป่วยกั๊ก แล้วก็ผัด ตอนนี้นะครับผมเบาไฟลงนิดนึงใส่ไก่แล้วก็ผัดคลุกให้เข้ากัน ประมาณ2นาทีนะครับตอนนี้ไก่เปลี่ยนสีแล้วใส่หางกะทิ คน ประมาณ3นาทีนะครับจากตอนที่ใส่หางกะทิลงมาเนี่ยใส่เกลือ ผงปรุงรสน้ำตาลปี๊บผงมะม่วงน้ำปลาคน ใส่ มันฝรั่ง ใส่หอมหัวใหญ่คน ประมาณ3นาที4นาทีนะครับพอเดือดแล้วเนาะเบาไฟลงแต่ให้ ในกระทะเนี่ยยังเดือดน้อยๆอยู่นะครับ ปิดฝาสัก4นาที5นาทีคุณก็เทียวมาคนสัก1ครั้งตอนนี้ผมตุ๋นมาได้40นาทีนะครับใส่ถั่วลิสง คน ตัวเนื้อไก่เนี่ยจะหดหนังก็จะร่นออกจากกระดูกเนาะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว รสชาติหวานนำนิดๆนะครับนิดเดียวสำหรับแกงมัสมั่นสูตรของผมนี่นะ แล้วก็มีรสชาติเผ็ดร้อนนิดๆถือว่ากลมกล่อมมากๆเลยครับหอมเครื่องเทศมากๆเลยลองทำดูนะครับ เครื่องเทศทุกอย่างทั้งพริกผงอินเดียมาซาล่าผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ มีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ สำหรับคนที่ชอบกินแกงกะหรี่ อยากทำแกงกะหรี่เป็น อยากทำแกงกะหรี่ได้อร่อย อยากทำกินเอง หรือทำเป็นเมนูเพิ่มในร้านของคุณ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้จะเริ่มที่ไหน ผมขอเสนอคอร์สทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง เมื่อคุณเรียนแล้วจะทำให้การทำแกงกะหรี่เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ เนื้อหาคอร์สแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง สอนทำแกงน้ำมันเนื้อ แกงกะหรี่ไก่ แกงกะหรี่แพะ แกงดาน ถั่วเขียวเลาเปลือก แกงมัสมั่นเนื้อ แกงมัสมั่นไก่ แกงกรูหม่าเนื้อ แกงกรูหม่าไก่ โรตีนาน ข้าวเนย พิเศษของแถม สอนหุงข้าวบิรยานี่ สอนทำอาจาดโยเกิร์ต อาจาดแตงกวา น้ำพริกมะเขือเทศ คอร์สทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณจะเรียนตอนไหนก็ได้ ดูซ้ำกี่รอบก็ได้ สงสัยตรงไหน inbox ถามได้ตลอด ทั้งหมดนี้ราคา 990 บาท พิเศษสมัครวันนี้เหลือ 499 บาท สนใจสมัคร inbox เข้ามาที่เพจครูลิฟชารีฟคาน ดาดูเคล สวัสดีครับ